ของเล่นหกอย่างนี้ที่ช่วยให้ลูกของเราฉลาดมีอะไรกันบ้างคุณแม่แม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงหกของเล่นที่ช่วยให้ลูกของเราฉลาดแล้วก็พัฒนาการดีมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยอันแรกเลยนะคะสำหรับของเล่นที่เหมาะกับลูกนะคะตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องด้วยเลยแหละนะคะอาจจะไม่ใช่แค่ของเล่นนะคะนั่นก็คือหนังสือนิทานค่ะคุณแม่นิทานเนี่ยเป็นหนังสือที่ดีมากๆนะคะตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์คุณแม่คุณพ่อก็สามารถอ่านนิทานให้ลูกฟังได้เลยนะคะหรือเมื่อลูกเกิดมาแล้วก็ควรที่จะอ่านให้ลูกฟังอ่านไปเรื่อยๆจนเด็กโตนะคะหนังสือนิทานถ้าลูกเขามีการหยิบจับอะไรได้แล้วก็แนะนำว่าเป็นหนังสือนิทานผ้าที่มีสีสันสดใสจะช่วยกระตุ้นนะคะพัฒนาการด้านสมองของลูกด้านภาษานะคะหลายๆด้านตามมานะอันที่สองนะคะก็คือโมบายนะคะคุณแม่โมบายที่มีสีสันสดใสมีเสียงกลุ้งกลิ้งนะคะช่วยกระตุ้นระบบสายตากระตุ้นระบบเสียงนะคะหรือว่าการได้ยินของลูกนะคะแขวนไว้บนเปลก็ได้บนที่นอนลูกก็ดีนะคะโมบายนี่ช่วยพัฒนาแล้วก็กระตุ้นระบบประสาทต่างๆของลูกได้ดีเลยของเล่นอันที่สามนะคะก็คือของเล่นที่ลูกใช้กล้ามเนื้อมือในการจับนะอาจจะเป็นตัวที่จับแล้วมีเสียงเขย่ากลุ้งกลิ้งนะคะคุณแม่อันนี้ก็ใช้ได้ดีนะคะก็อาจจะเป็นพื้นที่ผิวนะคะมีนุ่มบ้างหยาบบ้างนะคะมีตะปุ่มตะป่ำบ้างให้ลูกได้จับหรือว่าสัมผัสก็จะช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านมือนะคะการสัมผัสของลูกของเล่นตัวที่ห้านะคะก็คือของเล่นที่มีรูปทรงต่างๆสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะแล้วให้ลูกของเราจับใส่ตามช่องรูปทรงต่างๆนั้นจะช่วยกระตุ้นความคิดความคิดสร้างสรรค์ของลูกนะคะหรือเป็นพวกลูกบอลก็ได้ให้ลูกจับใส่ตะกร้านะคะให้รู้ว่าเต็มอ่าเต็มแล้วเทออกจับใหม่นะนี่ก็เป็นการกระตุ้นสำหรับพัฒนาการของลูกเช่นกันแล้วก็ของเล่นตัวที่ห้านะคะก็คือตัวต่อค่ะตัวต่อหรือว่าเลโก้นะคะก็เป็นของเล่นที่เหมาะมากๆสำหรับเด็กนะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมือนะคะในการหยิบตะจับต่อนะคะพวกบล็อกไม้ที่มีรูปทรงต่างๆอันนี้ช่วยพัฒนาสมองของลูกดีๆได้ดีมากนะคะหากลูกของเรานั่งได้แล้วนะคะคลานหรือว่ายืนได้ของเล่นชนิดตัวต่อหรือว่าบล็อกไม้ก็จะดีมากและก็ของเล่นตัวที่หกตัวนี้สำคัญมากๆนะคะจะช่วยพัฒนาการหลายๆด้านของลูกสัมผัสที่อบอุ่นนะคะสัมพันธภาพในครอบครัวดีมากก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือ คนในบ้านนั่นเองนะคะเป็นของเล่นที่ลูกชอบโปรดปรานที่สุดนะคะมีชีวิตจิตใจมีเสียงหัวเราะนะคะให้ความอบอุ่นกับลูกเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นของเล่นทั้งหกอย่างนี้สำคัญมากๆนะคะจะช่วยให้ลูกของเราฉลาดนั่นเองค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่และก็สำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วมือใหม่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการตั้งครรภ์ในการเลี้ยงดูลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลลูกเหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่ที่ไม่รู้จะปรึกษาปัญหาอาการหรือว่าไม่มีความรู้ในการเลี้ยงดูลูกนะคะถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดในการเข้าคอร์สนะคะโค้ชมีสอนความรู้ในกลุ่มปิดมีถามตอบปัญหาอาการที่ระหว่างการตั้งครรภ์ระหว่างการเลี้ยงดูลูกให้ตลอดที่อยู่ในคอร์สได้เลยถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจก็สอบถามรายละเอียด inbox มาที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ